นะ เธอ
น้ำหวานฟังขวด
ไปหอดเสือเลย ตั้งอยู่ตั้งอยู่ตะเบา
น้ำหวาน ยินเสียงของเทียเดียวแรก
ทำให้กี่แก้วเนี่ย
อ่าอีกแก้วหนึ่งจ้ะปั่น
อีกแก้วหนึ่งเอาต้อม นมสดให้ด้วยนะ
ค่ะ นมสดปั่นอีกแก้วหนึ่งค่ะ
มันปั่นได้รอบละ2 แก้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
คือรถไม่เยี่ยม
เลี้ยงบ่ครับ
แม่น
เอาไปหาเขานั่งน้ำ
โอ้ไผต้องแบ่งบ่
น้องแบมปวดหัวเลยนะปวดหัวว่าสิพาไปกินข้าวก็เราจะกินยา
แม่นำมาบ่
<laughs> แม่น้ำมากวะ <laughs> ไปปีเข้าไปขอนแก่นน่ะแม่มันนั่งไปหาเอา
เข้า
แม่น เอาแม่มาเหรอ แม่มานี่ไหม สีขาวเลยลูกว่าแก แมนบอ ถามแม่เขาบอกถามแม่แกต้องโทรหาผู้น้องรักบ่มาหรอกมั้ง
เตะความนี้
โอ้ เอา ไหนก็เอาโหลดแล้วเนาะ
ว่ามันแม่นครับ ว่ามันรถ ซื้อมาเห็น เดี๋ยวเห็นแล้วก็กลับ
เห็นแล้วกลับ
อะไรลูก
โอ้ยเนาะ
ก็ดียังออกมาเดี๋ยวเห็นแล้วก็กลับ
บ่ได้เห็นหน้าเห็นห้าวผ่าก็พออยู่
ตั้งเป็นดอก
ชาเย็นของใครเนาะ ค่ะ25 บาทค่ะ จ้ะเรื่องเลยค่ะ
หนาววันนี้ก็พักกันกินตอนเย็นๆก็ได้ นั่งสูดจับๆอยู่
ขายดีไหมคะแต่ละวัน
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่าเช่าแพงไหมคะ
เดือนละ500ค่ะ
เดือนละ500อ้าวมันก็พอทำเด้
จ้า
ได้เด้
พอได้อยู่
เออเดือนละ500ได้ค่าเช่าไม่แพง
ค่ะ ถ้าแพงก็ไม่ไหว
นมสดที่ไม่เอาปั่นได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่เอาปั่น
เห็นแล้ว
เพราะไอตัวเล็กที่จะกินนมสดบอกปวดหัวเลยอยากไม่ให้เน้นน้ำแข็ง ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเยอะก็ได้นะ
ค่ะ
ได้ยักบาท
นี่
เอสเปรสโซ่ปั่นแซ่บ
เห็นว่าอร่อย
หอม
บัญชีมาพี่สิพาไปเบิก
แม่มาลอย
บอกลาสั่งยังลูก ลูกสั่งอะไร
ชาเขียว ใช่ไหมคะชาเขียวเนาะ แล้วก็โกโก้ปั่นนะคะโกโก้นมสดปั่นจ้ะ พี่เพียร น้ำแข็งไม่ต้องเยอะ
มันก็คือโรงเรียนเก่าที่พี่เคยบอกสู่ฟัง
ได้ได้ได้
คู่บ่ได้ตีมันจะมาไปหาพ่อมึงหรือวะ
แซ่บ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 
ก็ตายเลย
เราจะแก้วเดียว
คู่บ่ได้ตีแล้วมาหาพ่อมึง
น้ำแข็งไม่ต้องเยอะใช่ไหม ครึ่งแก้วก็พอ
ตะกี้เห็นอยู่หน้าต้มเขาสิบอก
แล้วมันเตือนแมว
เอานี่แล้วก็ปิดฝา
แมวเขาบอกมันไม่เอื่นนี่
ไป จะเป็น
อืม อีพ่อแม่บอกเมื่อตายเลย